มากันแบบอาวุธครบอะค่ะ มีดไม้ระเบิด ระเบิดที่เราได้ยินนะไม่ต่ำกว่าห้าลูกนะคะ
ใช่ฮะ
ระเบิดปิงปอง
นี่ครับนี่ครับ สดๆนะครับเด็กตอนนี้ นะครับมีการนะครับ การตีตอนนี้สดๆเลยนะครับ มีรายงานสดๆนะครับ
เจอคู่อริเอากลางทางเอาไปใส่เขาอีก
ต่อเหรอคะ
ไปต่ออีกรอบนึงฮะ
จากคลิปสถานการณ์ข้างต้น เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความขัดแย้งและความรุนแรงสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา เราจะมีวิธีจัดการกับความขัดแย้งได้อย่างไร วิธีการจัดการกับความขัดแย้ง โดยการแก้ไขปัญหาแบบสันติวิธี หรือ NONVIOLENCE เป็นวิธีการมุ่งเน้นการสื่อสารอย่างเคารพและเข้าใจระหว่างกันเพื่อหาทางออกที่ไม่ใช้ความรุนแรง
ความเข้าใจและการรับฟังนะคะ ความเข้าใจคือการพยายามเข้าใจมุมมองหรือความรู้สึกของผู้อื่นโดยไม่ตัดสินหรืออคติ การรับฟังนะคะ คือการให้ความสนใจและฟังความคิดเห็นหรือข้อกังวลของอีกฝ่ายอย่างตั้งใจ เพื่อให้สามารถเข้าใจและตอบสนองได้อย่างเหมาะสม การรับฟังอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มักจะช่วยลดความขัดแย้งหรือเพิ่มความร่วมมือระหว่างฝ่ายค่ะ การสื่อสารที่สร้างสรรค์นะคะ การสื่อสารที่สร้างสรรค์คือวิธีการใหม่ ๆ หรือทางเลือกที่ไม่ธรรมดาในการสื่อสารข้อมูล เพื่อให้เกิดความเข้าใจและผลลัพธ์ที่ดีนะคะ โดยการใช้สื่อที่หลากหลายนะคะ เช่นภาพวิดีโอ หรือวิธีการนำเสนอที่สนุกสนานและเข้าใจง่ายนะคะ การประนีประนอมและหาทางออกร่วมกันทุกฝ่ายนะคะ การประนีประนอมหมายถึงการหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ โดยอาจจะต้องมีการลดข้อเรียกร้องบางประการนะคะ หรือยืดหยุ่นในการตัดสินใจค่ะ การหาทางออกร่วมกันนะคะ เป็นกระบวนการที่ทุกฝ่ายร่วมมือกันเพื่อหาทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะ โดยไม่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียผลประโยชน์มากเกินไปนะคะ และต้องสร้างความพึงพอใจให้แก่ทุกฝ่ายค่ะ
การควบคุมอารมณ์นะครับ การควบคุมอารมณ์คือการมีความสามารถในการจัดการความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเผชิญกับความเครียด ความโกรธ หรืออารมณ์เชิงลบ การเจรจานะครับ การเจรจาคือกระบวนการที่ทั้งสองฝ่ายมานั่งพูดคุยเพื่อหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายสามารถยอมรับได้ โดยการใช้การสื่อสารและการหาข้อมูลร่วมกันในการหาทางแก้ปัญหา การเจรจามักจะใช้เมื่อมีความขัดแย้งและต้องการหาข้อตกลงที่เป็นธรรมและยอมรับได้จากทุกฝ่าย การใช้สันติอย่างเป็นระบบนะครับ การใช้สันติอย่างเป็นระบบหมายถึงการประยุกต์ให้ใช้หลักการสันติวิธี ในการแก้ไขปัญหาหรือความขัดแย้ง โดยการใช้กระบวนการที่มีระเบียบและแนวทางที่ชัดเจน เช่น การใช้การสื่อสารที่เคารพและเข้าใจมุมมองของผู้อื่น การที่คำนึงถึงความต้องการและความรู้สึกของทุกฝ่าย พร้อมกับการหาทางออกที่ไม่ใช้ความรุนแรงและให้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน
สุดท้ายนี้เราอยากรณรงค์ให้ทุกคนใช้สันติวิธีในการแก้ไขปัญหา เราสามารถทำได้โดยการสร้างความตระหนัก ผ่านกิจกรรมและการอบรม การใช้สื่อสังคมและสื่อมวลชน เผยแพร่ข้อความเกี่ยวกับสันติวิธี การสร้างแบบอย่างจากผู้นำและบุคคลที่มีอิทธิพล การสนับสนุนการศึกษา ให้เยาวชนเรียนรู้การแก้ไขปัญหาแบบสร้างสรรค์ และการร่วมมือกับองค์กรต่างๆ เพื่อส่งเสริมการใช้สันติวิธีในสังคม การกระทำเช่นนี้จะช่วยสร้างสังคมที่สงบสุขและปราศจากความรุนแรงได้อย่างแน่นอน หยุดใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา แล้วหันมาใช้สันติวิธีในการแก้ไขปัญหากันเถอะครับ